ผู้ตรวจอวดท้องถิ่น
ยังไม่ถึงสักทีเหรอ
ใกล้จะถึงละอีกนิดเดียว
จะพาฉันไปไหนนี่
แหมถือเป็นออกกำลังกายเทปที่แล้วกินก๋วยเตี๋ยวมาเยอะก็ burn ออกหน่อยสิเธอสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมเจมส์ณภัทรพีมนัสวินวิทย์ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะและมิ้นท์มณิลาสิริสิทธิ์ค่ะ
วันนี้รายการนายกน้อยร้อยเรื่องกินพาคุณผู้ชมนะครับมาที่ร้านใบชากาแฟครับตั้งอยู่หมู่ที่เท่าไหร่ครับพี่มิ้น
ยกน้อยร้อยเรื่อง หมู่ที่ พี่เจมส์น่าไปทำอะไรมาคะเนี่ย
โดนผึ้งต่อย คุณผู้ชมครับ
ตกใจจำไม่ได้
เราอยู่เราอยู่ที่หมู่ที่สาม
หมู่ที่สาม
เราอยู่ที่หมู่ที่สามเขาบอกว่าหมู่บ้านนี้มีชื่อว่าหมู่บ้านแม่เหียใน
ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ในป่าเลยครับฟังเสียงสิ
อยู่ในป่า
อยากไปดูข้างในของร้านหรือยัง
อยากเข้าไปดูแล้วค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง
ไม่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะจำไม่ได้ล้อเล่นนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยนะครับไปดูบรรยากาศภายในร้านกันว่าจะสุดเจ๋งสุดชิคแค่ไหนนะครับตามกันไปเลยครับ
เลยค่ะได้ไหมคะเจมส์คะพอจะเป็นยาย่าได้ไหมคะ
ยาอย่าย่าคุณแม่ซักผ้าแล้วสิ
ถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายรูปไปหน่อยฉันจะเป็นยาย่า
ยาอย่าย่าคุณแม่ซักผ้าคุณผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่ภายในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
พี่มินครับบรรยากาศรอบตัวของเราเนี่ยเต็มไปด้วยแมกไม้ธรรมชาติแต่กลิ่นไม่ใช่นะเดี๋ยวเราตามกลิ่นเข้าไปข้างในกันดีกว่าไปเลยครับคุณผู้ชม
ธรรมชาติใช่ค่ะ ตามกลิ่นเข้าไปเลยค่ะ หอมมากค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกับเจ้าของร้านแล้วนะคะก็พี่ซิงค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับ
ค่ะ
ค่ะอยากให้พี่ซิงอ่าแนะนำนะคะอ่าเบเกอรี่ที่อยู่ในตู้นะคะว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าช่วงบ่ายๆแล้วขนมมันก็จะเริ่มเหลือน้อยนะคะ ก็จะหมดไปเยอะนะคะ
ค่ะ
ก็เริ่มจาก plain นะคะ plain original ก็คือเป็นครัวซอง base ธรรมดานะคะ
ค่ะ
แล้วก็มี bacon stick นะคะ ที่เมื่อกี้โชว์ก็คือที่โชว์ไปว่าจะมีชีสยืด on top นะคะ เวลาลูกค้าสั่ง
อืม
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแฮมชีสค่ะ เราจะมีตัวชีสนะคะ โปะข้างหน้าอีกทีหนึ่งสามตัวที่หมดไปนะคะ เหลือแต่วิญญาณตรงนี้นะคะ จะเป็น
ขายดีใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ จะเป็นอัลมอนด์แล้วก็มีแมคคาเดเมีย แล้วก็มีตัวเจจูชาเขียวถั่วแดงค่ะ
ค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็น base ของครีมอัลมอนด์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีผสมด้วยแมคคาเดเมีย หรือว่าชาเขียวถั่วแดงอะไรเงี้ยแล้วแต่ไปค่ะ ตัวนี้ที่บอกไปว่าเป็น garlic cream cheese นะคะเป็นแป้งเกาหลีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแป้งเกาหลี
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ตัวซอสก็จะใช้น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มีครีมชีสส่วนครีมชีสที่ร้านเนี่ยเราจะใช้ของฟิลาเดลเฟีย
ค่ะ
ก็ส่วนผสมอะไรของในร้านเนี่ยเราก็จะมาโปะตรงนี้หมดนะคะ
อื้อฮือ
ตัวนี้ครัวซองหนีบนะคะ ก็คือปกติเป็นครัวซองเราจะเข้าอบนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราก็เอามาหนีบค่ะ
ครัวซองนี่
ครัวซองหนีบ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพัฟฟินนะคะ ก็จะเป็น base ครัวซองเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นมัฟฟินนะคะโยเกิร์ตแคนเบอรี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เป็น extreme chocolate นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ครูฟแล้วก็มี Rock You นะคะ Rock You เป็นช็อกโกแลต เป็นเอ่อครัวซองช็อกโกแลตแบบเดียวลายเดียวของในร้าน
ค่ะ
ขณะเรายืนอยู่หน้าตู้นะครับกลิ่นก็แบบหอมตลอดเวลาเลยนะครับคุณผู้ชมเราคงจะพร้อมแล้วที่จะไปลองชิมนะครับเมนูต่างๆที่พี่สิงห์บอกให้เรานะครับ
ค่ะ หอม ใช่ค่ะ จะเป็นอ่า signature ของร้านทั้งหมดเลยนะคะ
ไปกันเลยครับคุณผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้าของร้านนะครับพร้อมด้วยนายกน้อยของเรานะครับในรายการนายกน้อยร้อยเรื่องกินในวันนี้นะครับ
ค่ะ
Okay.
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแล้วก็ตอนนี้บนโต๊ะอาหารของเราเต็มไปด้วยเบเกอรี่นะครับแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆมากมายเดี๋ยวให้เจ้าของร้านแนะนำตัวก่อนนะครับ
เครื่องดื่ม
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพิชาตันตรียชยานะคะ ชื่อเล่นชื่อซิงค่ะ ก็เป็นเจ้าของร้านใบชากาแฟเบคมีโฮมนะคะ
ครับ ครับบรรยากาศภายในร้านน่ารักมากเลยนะครับพี่สิงห์
ขอบคุณค่
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ตอนนี้บนโต๊ะอาหารนะครับอยากจะให้พี่สิงห์แนะนำเมนูให้ท่านนายกน้อยนะครับ
ะ
ครับ
ว่ามีเมนูอะไรกันบ้างที่อยากจะแนะนำนายกน้อยแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ
ได้ค่ะ ก็ base ของทางร้านนะคะ จะเป็นเอ่อเบเกอรี่พรีเมียมนะคะ โดยเราจะใช้แป้งจากฝรั่งเศสนะคะ ในการทำครัวซองนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของขนมปังเราจะมีสองแป้งด้วยกันนะคะ จะเป็นแป้งเกาหลีค่ะเราจะมาทำเป็นตัวขนมปังกระเทียมครีมชีสตัวนี้ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ตัว
อา
Lady C นะคะ เราจะใช้แป้งญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
ที่ตั้งชื่อว่า Lady C เนี่ย เพราะว่ามันมี สาม C ค่ะ มีแคนเบอรี่นะคะ cashew nut หรือเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ครับ
แล้วก็ตัว ครีมชีสค่ะ เลยตั้งชื่อว่า Lady C ค่ะ ส่วนครัวซองของเรานะคะ จะมีหลากหลายมากเลยนะคะเริ่มจากตัวนี้นะคะ
ครับ
ตัวนี้เป็น signature ของทางร้านที่ใช้ช็อกโกแลตนะคะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตจากอเมริกานะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีเป็นช็อกโกแลต
ครับ
crunchy แล้วก็เคลือบด้วยเอ่อเป็นช็อกโกแลตที่เป็น ganache อีกทีหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Lemon Miller นะคะ ที่ซิงตั้งชื่อเนี่ย
ครับ
คือมันมาจากส้มจี๊ดต้นนี้ค่ะ จะไม่ได้
อ๋อครับ
จะไม่ได้ทานตลอดนะคะถ้าเกิดว่าต้นนี้เนี่ยไม่ออกดอก
ครับ
<chuckles>
ไม่ไม่ออก
ก็ไม่ได้
ไม่
ผล
ทาน
ไม่ได้
ก็ไม่ได้
โอ้โฮ
ทานอ๋อ
ทานใช่ค่ะ
ถือว่าเป็น
ครับ ต้อง ต้องรอ
Signature จริง
หนึ่งปีหรือเปล่าน่ะ
ๆ
ไม่ถึงค่ะปกติเขาร่วงเสร็จปุ๊บเขาก็จะออกดอกแล้วก็จะมีลูกมาอีกค่ะ
เออครับ อ๋อครับ อืมครับ
เสร็จแล้วก็รสชาติของเขาเนี่ยจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ
ครับ
ในการทำครีมข้างในแล้วก็ตัวซอสเองซิงก็ใช้ตัวส้มจี๊ดเหมือนกัน
ครับ อืม
เราเลยตั้งชื่อว่า Lemon Miller นะคะ
ครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น base จากครีมอัลมอนด์นะคะ เราจะมีชาเขียวนะคะ จากเกาหลีเราเลยตั้งชื่อว่าเจจูนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีถั่วแดงญี่ปุ่นค่ะแล้วก็ครีม
ครับ ครับ
base อัลมอนด์เหมือนกัน ซึ่งจะใช้ผงอัลมอนด์ล้วนนะคะ
ครับ
ส่วนอัลมอนด์ slice เนี่ยก็เป็นอัลมอนด์จากอเมริกาเหมือนกันค่ะดังนั้นเนี่ยจะมีเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรซีกที่ค่อนข้างจะหนานิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นครัฟเฟิลค่ะครัฟเฟิลตัวนี้ก็คือครัวซองเหมือนกันปกติเราคลุกเต็มที่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยเราเอามาหนีบค่ะ ดังนั้น texture เนี่ยจะไม่เหมือนวอฟเฟิลทั่วไปนะคะก็คือเป็นครัวซองที่เอามา
ครับ
ยังได้อารมณ์ของครัวซองอยู่
หนีบนั่นเอง ใช่ค่ะ
ครับ
ส่วนต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น coupe นะคะ ก็คือเป็นครัวซองเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะมาอัดอยู่ในพิมพ์ลูกเต๋า มันก็จะเลยเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ซิงก็จะมีครีมข้างในนะคะ เป็นฮอกไกโดนะคะ ปั่นโดยใช้เป็น signature ของร้านเหมือนกันลูกค้าจะชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะจะเป็น bacon stick นะคะ
อา
ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นครัวซองเหมือนกัน แล้วก็
อืม
เราจะปกติเนี่ยถ้าทางร้านอื่นนะเขาจะใช้ชีสอบพร้อมกันไปเลย
ครับ
แต่ตัวนี้ซิงตัดสินใจที่จะมาอบทีหลังเพื่อให้เกิดความยืดอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้มีลูกเล่นใช่
อืม ยังคงความยืดของชีสอยู่โอ้โฮ สุดยอดมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะครับ ต้องบอกว่า
ครับ
เอ่อ เบเกอรีของร้านนี้นะครับ ถือว่าเป็น เอ่อ ของ เขาเรียกว่าวัตถุดิบพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเนยที่ค่ะเนย
แล้วก็คุณ คุณซิงเองนี่คือสนใจเรื่องของ เอ่อ การทำขนมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
การทำขนม
หรือว่า
ใช่ค่ะ ชอบ แล้วเรามีความรู้สึกว่าตัวครัวซองเนี่ยมันเป็น
ครับ
top พีระมิดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีความท้าทายในการที่จะทำค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ยากมาก
ครับ
ๆ นะครับแค่ครัวซองปกติจะทำให้อร่อยนี่ก็ยากแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ยังเติมในเรื่องของความใส่ใจเนาะพี่มิ้นเนาะอย่างเมื่อสักครู่นี้ตัวนี้น่าสนใจมาก
ใช่ใช่ค่ะ
เห็น เห็นมีแบบ เอ่อ มีรีวิวอยู่บ้างนะครับก็คือตัวที่คล้าย
ครับ
ๆ กับวอฟเฟิลแต่ไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
มันเป็นครัวซองใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
และเนยที่เราใช้ในตัวรีดนะคะ เป็นเนยจากฝรั่งเศสเหมือนกันค่ะซึ่งได้รับ
อืม ครับ
เอ โอ พี ด้วยค่ะ คือเป็น Insigne นะคะ
ครับ
ดังนั้นก็คือจะหอมตลบอบอวนสามวัน
ครับ
สี่ วันได้อยู่
วัน
กลิ่นหอมมากใช่ค่ะ
แน่นอนค่ะ
อ๋อ
หอมทุก
และเราก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับของรายการของเรานะครับหลังจากที่รับฟังนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับ
ครับ
ที่มาที่ไปแล้วก็แรงบันดาลใจในการเปิดร้านแล้วนะครับ
ครับ
เรามาชิม อ่า อาหารที่อยู่บนโต๊ะกันนะครับ
ครับ
โดยจะเริ่มจากน่าจะต้องเป็นครัวซองเลยหรือเปล่าครับ
อันไหนดี อันไหนดีคะ
ครับผม
พี่ซิง
ใช่ค่ะได้หมดค่ะ <chuckles> หรือว่าเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยตัวครีมอะมันจะเป็นนมนมปั่นเนาะ
ได้หมดเลยครับถ้า
อืม
ดังนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
มันจะละลายละลายเร็วสุดค่ะพี่
โอเค
โอเคครับ
อ่ะพี่น้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องทานก่อน
ก็ลองชิม
แล้วพี่พี่น้อยก็
อันแรก
ก่อน
ตรงอันไหนนะจริง
ตัวสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นครัวซองนะครับเนาะ
ลูกเต๋าสี่เหลี่ยม
ใช่ค่ะเป็นครัวซองค่ะ
ข้างในมีไส้หรือเปล่าครับท่านนายกลองเปิดดูด้วย
ครับ อืม อืมครับ
มีไส้เหมือนกันค่ะก็คือนมฮอกไกโดสมมติถ้าเราผ่าซิงก็ใช้ลูกเล่นเปลี่ยนกับเป็นลาวาเนาะ
มีไส้ อืม
เดี๋ยวนะครับ
ใช่
อืม เหนียวนุ่มนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ดูนะครับ อันนี้เป็นไส้นะครับเนี่ย ออกมานะครับ
เต็มลูกเลย
เป็นต้นรูปเลยครับเนาะ
แลตนะคะ
ช็อกโกแลตนะครับ เป็นพี่น้อยนี่ชอบมากเลยช็อกโกแลตครับ
ได้ค่ะตัวนี้นี่พี่น้อยต้องต้องชอบแน่เลยค่ะขออนุญาตนะคะ
ครับเนาะทานได้ใคร นี่ครับ ครับ นี่เอาเลยครับ
นี่ค่ะ
น้องมิ้นนะจ๊ะ น้องมิ้นชอบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ค่ะน้องมิ้นชอบอะไรคะ
ชอบ ช็อกโกแลตที่พี่ซิงกำลังทำใช่
ช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ตัดใช่
ค่ะ
กำลังเล
ไหมครับ
โอเค
งอยู่
กำลังเล็งอยู่ค่ะ
ได้ค่ะ
กำลังเลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ช็อกโกแลตแล้วกินแล้วอารมณ์ดีนะครับ น้องพี่น้องเจมส์นะครับ
จริงค่ะ
จริงใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะคะอันนี้ขออนุญาตนะคะอ่าน้องมิ้นลอง
อืม มิ้นท์
อ๋อขอบคุณค่ะ
ชิมดูค่ะ
อร่อยมากเลยน้องเจมส์
ชิมก่อน
เอาอะไรดีคะ
<laughs> ได้เลยครับเอาเป็น
อ่าลองเลมอน
เอาน้อง
ตัวเดียวกันเลยก็ได้
ไหมคะอ๋อ
เลมอนครับ
ครับ จะได้
ได้ค่ะ
จะได้พร้อมๆกัน
ลองชิมดูว่าช็อกโกแลตตัวนี้สมแล้วที่เป็น
อืม
signature ของร้านหรือเปล่าเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็โรยด้วยอัลมอนด์ลูกเต๋าอีกเนาะ
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
อืม
อืม สุดยอดครับ ช็อกโกแลตนี่
เข้มข้น
เข้มข้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อครัวซองน่ะนิ่มมากนะครับ แล้วก็ละมุนนะครับละมุนนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องซิงนะครับ ที่เรียกว่าทำขนมอร่อยๆนะครับ มาให้นายกน้อยนะครับ มามาชิมกัน น้องมิ้นเป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลยค่ะช็อกโกแลตนี่แบบเข้มข้นถึงเขาเรียกว่าอะไรอะถึงใจเลยค่ะถ้าจะใครชอบช็อกโกแลตนะคะแนะนำมาร้านนี้เลยค่ะ
อร่อยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะนัวเนยมากเกินไปนะคะอาจจะต้องทานชาแก้แก้ความนัวนิดนึงนะคะ
ใช่ครับอืม
ตรงนี้
อืม ไม่มาคือพลาดบอกเลย
ไหน
เป็นน้ำตาล
crunchy crunchy ค่ะ
ต่อไปนะครับเราก็จะแก้เลี่ยนนะครับด้วยชากุหลาบแก้วนี้นะครับ อืมคุณผู้ชมครับ
อืม
กลิ่นที่มาเนี่ยเป็นกลิ่นแบบเหมือน ออโรมาเทอราปีเลยนะครับ ก็คือแบบบำบัดนะครับท่านนายกมีหวานนิดๆแล้วก็แบบเรากินแล้วรู้สึกผ่อนคลายเนาะ
ใช่ครับ นี่ ใช่ครับ
สบาย
มันมีความรู้สึกอุ่นๆใช่ไหมทานเข้าไป
อุ่นๆนิดนึงนะครับครับเมนูตรงนี้นี่เป็นเมนูอะไรนะฮะ
อืมครับ
ตัวนี้ที่บอกว่าเป็นชาดอกไม้เจ็ดอย่างนะคะใช้เกสรของดอกไม้ทั้งเจ็ดชนิดนะคะมาผสมรวมกันค่ะแล้วก็เอ่อมีส่วนผสมของหญ้าหวานนะคะที่ทำให้เกิดความหวานด้วยตัวของหญ้าหวานเองนะคะดังนั้นจะไม่ได้ใส่ตัวน้ำเชื่อมเลยค่ะ
มีชื่อว่า ครับ อืมเดี๋ยวลองชิมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
เป็นกลิ่นสมุนไพรเลยนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าเป็นกลิ่นของเกสรดอกไม้เจ็ดอย่าง
ครับ
ดื่มแล้วก็รู้สึก fresh cool นะครับ
Okay.
เมนูเย็นนะครับ
ค่ะ หลังจากอ่าท่านนายกนะคะ ได้ชิมเมนูทั้งหมดไปเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่ออ่าในส่วนของนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมไม่ว่าจะเป็นชานะครับ
ค่ะ
นะครับอร่อยมากเลยร้านนี้นะครับอ่าในส่วนของขนมทุกทุกอย่างที่น้องซิงนะครับได้บรรจงนะครับผลิตมานะครับ
ค่ะ
อ่าอร่อยมากๆเลยครับการันตีเลยครับอร่อยจริงๆครับในร้านนี้ครับ
ค่ะ
ก็ถึงเวลามอบของที่ระลึกให้กับเจ้าของร้านคนสวยของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ท่านนายกมอบนะครับ
ครับในส่วนของครับมอบให้น้องซิงครับ
ค่ารางวัลนะคะ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ จากทางรายการนะครับ
ะ
ครับ
แล้วก็สัญลักษณ์ของการการันตีนะครับ
เอาการันตีนะครับ
มอบป้ายการันตี
มาที่เมืองแม่เหียะแล้วต้องมาร้านนี้นะครับ
เย้
นายกน้อยขอการันตี
ร้านนี้ลำดีที่แม่เฮีย
ร้านนี้ ลำดีที่แม่เหีย
เย้ ผู้ชมทุกท่านนะครับ หลังจากที่ได้ดูได้ชมนะครับ คงจะอยากจะติดตามมาที่ร้านนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่สิงห์นะครับ ฝากร้านไว้นิดหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่แวะมาทางพระธาตุดอยคำนะคะ ได้มาไหว้พระธาตุแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาตามนี้ได้เลยค่ะ เราจะมีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ มีทั้งม้านะคะให้ขี่นะคะหรือว่าจะ
อือหือ
เอ่อ เป็นจุดนะคะ เดินทางขึ้นเส้นทางธรรมชาติใช่ค่ะ
เส้นธรรมชาติ
แล้วก็สามารถที่จะมาแวะชมนะคะ ริมธารได้ เวลามีน้ำ มีฝนนะคะ น้ำเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งค่ะ
ครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์หรือว่าช่องทางติดต่อ
ค่ะ ก็จะมี เอ่อ เพจนะคะของเฟซบุ๊กนะคะ ชื่อร้านใบชากาแฟเลยค่ะ ลูกค้าสามารถ search ได้เป็นภาษาไทยเลยนะคะ แล้วก็เบอร์ติดต่อก็คือเบอร์
ครับ
ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า ค่ะ
ที่ตรงนี้เลยนะครับ